คืนนี้และคืนพรุ่งนี้นะครับ ทีมปรกต้องเตรียมตัวเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าดูจากตัวอย่างเนี่ยมีเสียน้ำตาแน่ๆนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณปรกก่อนนะฮะต้อนรับ GunNapatr อินใจเอื้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมปรก
โอ้โห
อุ้ยฉากตะเกียนน้ำตาจะไหลอ่ะ
อันนี้อะไรฮะ นายแม่เหรอฮะ
โอ้นายแม่ <laughs> ดูดูดูอายุถึงเลยนะ น้ำตาเขาคือเราดูเองก็รู้สึกเนาะ
ก็น้ำตาคลอครับสะเทือนใจครับผมที่แบบมัน
อืม
อืม
เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยได้จากในแม่มาก่อนเลย
ครับ
เป็นความรักที่ในแม่ ในแม่ให้แต่ลูกคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นประกรณ์นะครับผมพี่ปานเทพปานวาดแต่ปรกเนี่ยไม่เคยได้เลย
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ในแม่ถามเป็นห่วงเราครั้งแรก
ครับ
เหนื่อยไหมปรก
โอ้โห
เราฝันว่าในแม่พูดจริงเหรอคือในหัวเราคิดว่าเฮ้ยในแม่พูดจริงหรือเปล่าเราฝันไปหรือเปล่า
อ่า ฮะ
ซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
คนลุกอะคือทันทีที่ประโยคนี้ออกมา
ใช่ครับ
ความรู้สึกเขาคือยังไงคะปรกเนี่ย
อย่างที่บอกครับว่า มันเหมือนความฝันนะครับมันเหมือนว่าเฮ้ยเราเราหูฝาดหรือเปล่าในแม่พูดจริงเหรอ
ครับ อืม
ในแม่เป็นห่วงเราจริงหรือเปล่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตในแม่ปล่อยให้เราได้ใช้ชีวิตที่เป็นของเราเองไม่เคยได้กอดในแม่
อ่า ครับ
ไม่เคยได้ของใหม่ๆจากในแม่เหมือนพี่ปานเทพไม่เคยเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังเหมือน
อืม
ปานวาด
คือให้อิสระเราเต็มที่เลย
ใช่ครับแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันแรกที่เราแบบ เรา เราไปช่วย เราไปช่วยตามหาพี่ปานเทพช่วยตามหาปานวาดมา
ครับ
เราก็เหนื่อยกลับมาแล้วก็แบบ
ค่ะ
อืม
คือทำทุกอย่างอ่ะ
โดนในแม่โดนในแม่ไล่บ้างไปช่วยตามหาสิลูกนู่นนี่นั่นไป
อ่า อ่า
แล้วโดนไล่กลับมาแล้วเราก็เหนื่อยแล้วก็แบบเครียดทำไงดีว่าหาไม่เจอก็มานอนแล้วก็เผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
จนกระทั่งในแม่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คงคงเห็นว่าแบบ เราเหนื่อยจริงๆอะครับเลยถามขึ้นมา
อืม
อืม
ว่าเป็น
เอ
เหนื่อยไหมปลอก
เอ้ยแล้วพอหันกลับไปแล้วรับหน้ากันแล้วมีเพลง
อ นี่นะฮะ
และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญคนไม่สำคัญมาขยี้
โอ้โห
ครับผม
อีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องรอนะคะ
อ่า
เพราะว่า
อ่า
GunNapatr มาอยู่กับเราแล้วนะคะ เราล็อกตัวไม่ให้ไปไหน ต้องให้ร้องเพลงนี้ให้เราฟังอย่างแน่นอนนะคะ
ฮะ
ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาจูน
เปลี่ยนไปจากก่อนที่จะไปขยี้ซีนดราม่ากันเยอะกว่านี้
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ปรกก็ไม่ใช่เศร้าอย่างเดียว หรือว่าเจ็บปวดอย่างเดียวจนจบ
อ่า แล้วปรกเนี่ยวันนี้จริงๆต้องบอกว่าขอต้อนรับคุณปรกรุประมาณเพราะว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆในโลกโซ
ฮะ อ่า มีตัวตนใน
มีตัวตนอยู่จริงๆครับ
เชียล
Instagram ใช่ไหมฮะ เป็นปรก underscore gourmet
ครับผม
อันนี้ยังไงฮะที่มาที่ไปครับกัน
ที่มาที่ไปเนี่ยคือปรกในเรื่องก็จะเป็นคนที่ชอบชอบทานอาหาร
ครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้ชอบเพราะว่าส่วนตัวครับแต่ชอบเพราะว่าชอบตามผู้หญิงที่เราชอบ คือในเรื่องเนี่ยนิชาเนี่ยที่ทำงานด้วยกันนะครับเป็น
อ่า ฮะ
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานเนี่ยคือนิชาในเรื่องเนี่ยที่รับบทโดยน้องเบนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานของอร่อยมากแล้วก็เราก็รู้สึกว่าทำไงดีนะจะทำให้เราเข้าถึงผู้หญิงคนนี้ได้
ครับ อ่า ครับ
ก็ ก็คือแบบ
พยายามค้นหา
พยายามค้นหาว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ชอบอะไร
ครับ
แล้วก็รู้ว่าชอบอาหารเอาล่ะเปิด
อืม
ไอ จี แนะนำอาหารเหมือนกัน
อ่า
ไปร้านไหนก็จะพยายามแบบว่าถ่ายรูปอาหารที่อร่อยอร่อย
ครับ
มาบัฟกับเขาว่าเนี่ยผมก็เจอร้านนี้มานะ
อ้าว
เออ
ชอบเหมือนกันนะ เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น
อืม
มีเรื่องมาคุย
เพราะอาหาร ครับผม
ใช้อาหารเป็นตัวนำว่างั้นเถอะแล้วก็ใช้อาหารนี่แหละพิชิตใจสาวนะคะเป็นอีกหนึ่งกลเม็ดนะคะของหนุ่มปรกของเรานั่นเองแล้วต้องบอกเลยนะคะว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ
ฮะ
คู่นี้นะคะปรกกับนิชาก็สร้างความฟินให้แฟนๆแล้วก็อินกันแบบกระจายเลยเคมีตรงกันอะกันเวลาเล่นละครแล้วแบบ
อืม
เวลาที่คนบอกว่าอืมมันฟินจังมันจิ้นจังกันว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราสนิทกันด้วยครับ
ครับ
นะครับผมว่าสำคัญมากนะ
อืมสนิทกันมากไหมคะ
สนิทกันมาก คือผมนี่คือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากให้ทุกคนได้ฟินกับกับเคมีที่มันเกิดขึ้น
อ่า อ่า
เราเลยพยายามพยายามละลายพฤติกรรมน้องตั้งแต่
ครับ
อืมทำยังไงบ้างอ่ะ
ตั้งแต่เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปวันแรก
ค่ะ
ฮะ
ก็พยายามแบบ พยายามให้น้องไม่เกรงกับเราครับคือพูดคุยกับน้องเยอะๆแล้วก็แกล้งน้องบ้างอะไรบ้างให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพี่ชายเขาที่สามารถเล่นเราได้ทุกอย่างแกล้งได้ทุกอย่างแล้วก็เหมือนว่า
ครับผม อืม อ่า ฮะ
คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยเป็นสามีภรรยากันเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ใช่คนที่เริ่มรักกันใหม่ๆแต่เฮ้ยมาเขินมาอายกันแต่มันต้องมีความเป็นแบบ
อ่า
มันต้องรู้ใจกันมันต้องแบบเข้าใจซึ่ง
ครับ
อืม
กันและกัน
อ่
คือเหมือนมองตาก็ต้องรู้ใจก็ต้อง
ใช่
า
คลิกแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
นี่นะฮะ
แล้วในเรื่องนี้ก็มีฉากฟินๆ
ครับ
หลายฉากมากคือคุณขา
หลายฉากครับ
มีหลายฉากมากเลยอ่ะยกตัวอย่างอันนี้นะฮะซาลาเปาซ่อนแหวนไว้
ขอมั่นขอมั่น
คุณครับ
แต่งงานแต่งงานกับผมนะ
นอกจากขนมจีบซาลาเปาแล้วมีแหวนด้วย
คุณคิดจะเอามุกนี้ไปใช้ในชีวิตจริงบ้างไหมฮะคุณกันฮะ
ครับผม ผมว่าไม่น่าจะมีใครที่สนใจคนที่เอาซาลาเปาไปขอแต่งงานนะครับ
มีสิโหยมีผู้หญิงหลายคนอยากเป็นนิชา
แต่ว่าหลังจากที่ดูฉากนี้ก็มีหลายคนที่จะใช้วิธีการ
เออ
จะใช้วิธีนี้
เอาของกินไป ขอแต่งงานเหมือนกัน
ถูกต้องนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีอีกโหฉากนี้ก็
ครับดีใจมาก
นี่
เหมือนกัน
อันนี้คือฉากที่เพิ่มมานะครับ
มี อ๋อฮะ
จริงๆ
ยังไงฮะ
ยังไงคะ
จริงๆจริงๆในบทไม่มีครับ
คือการขอเพิ่มเองหรือยังไง
คือตอนแรกผมไปบ่นกับผู้กำกับ
ครับ
ว่าผู้กำกับก็จะเอาซีนที่แบบว่า love scene ของแต่ละคู่มาให้ดูอันนี้ซีนแบบ
อ่า
โดมกับปานวาดนะหูเขาแบบว่าปุ๊บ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 กัน
ฮะ
อ่า
นะ
วุบวุบกัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปลว่าอะไรคะปุ๊บปุ๊บ
ฮะ แล้วแล้วไว้ในฐานที่เข้าใจไหมฮะ
แปลว่า หัวหัวชนกันดังปุ๊บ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 นะ
อ๋อ
อ่า
ปกรณ์วิรินก็มีฉาก love scene กันผมก็บอกว่าพี่สันครับทำไมผมกับ ผมกับนิชาซึ่งเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงไม่มีกับเขาบ้างคู่อื่นมันผิดอ่ะ
อ่า
อ้าว
อ๋อ
ทำไมผมไม่มีบ้าง
ฮะ
เท่านั้นแหละฮะวันรุ่งขึ้นซีนเพิ่มมาเลย
เออก็เลยจัด love scene อย่างถูกต้องตามกฎหมายให้
คือจริงๆแล้วมันเป็นซีนที่ผมคิดว่าผู้กำกับเขาวางไว้แล้วด้วย
อ๋
อยากให้วันนั้นเนี่ยมัน
อืม
อ
เป็นวันที่ทั้งสามคู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะมีซีนที่แบบ ได้ลุ้นกันว่าเฮ้ยมันจะมี
อ่า
อืม
ฉากที่กุ๊กกิ๊กกัน love scene กันในวันเดียว
กิ๊กกันฮะ
อ่า
อ๋ออย่างนี้
นะครับผม
ฮะ
เขินไหมฮะการ love scene คือเรียกว่ากุ๊กกิ๊กเยอะดีกว่า
ครับ
เล่นเล่นไปพอเริ่ม love scene เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่า
เอ่อ เขินนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องต้องใกล้ชิดน้องแล้วก็ จากที่เราที่เราเคยเล่นแค่แบบเอ้ยจีบจีบกันหวานหวานกันเนี่ยบางทีมันมันมีมากกว่านั้นไง
อ่า
ค่ะ
มันก็เลยแบบต้องคุยกันก่อนขอโทษนะเออเป็นเรื่องของตัวละครนะอะไร
ครับ อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ครับ
น้องกันเขินแต่ผู้ชายข้างๆอาพิธีกรนี่อิจฉา
ผมอิจฉาเบน
เขาปลื้มเบนเอาเหรออิจฉาเบนเหรอ
ที่จะได้ใกล้ชิดกับ
ครับผม
แหม
การ
แก้ตัวเร็วชนะอ่ะนอกเหนือจากฉากดราม่าพูดไปแล้วนิดหนึ่งนะคะฉาก
ครับผม อ่า
love scene มีฉากแบบที่คุณต้องไปห้ามทับผู้หญิงที่เขาทะเลาะกันด้วยอ่ะ
ครับ
ต้องครับ
ใช่ไหมคะก็คือฉากที่นิชานะคะใช่ไป
ฉากที่ แฟนเรานิชา
อ่า
ทะเลาะกับวิภาวี
วิภาวี
ครับ
ปวดหัวมากครับคือ
ฮะ
คือวิภาวีนี่เป็นคนที่ออกมาในจังหวะที่ จังหวะที่แย่ตลอด
อ่าถูก
จริงๆคือ
ฮะ
คือใครคือใครปล่อยคิวเนี่ยผิดคิวตลอด
เป็นจังหวะที่ ครับถ้าเป็นกลองก็เป็นแบบจังหวะยกนะครับจังหวะที่เขาแบบไม่ไม่ตีฉาบลงอะนะฮะคือ
โอเค
แล้วแล้วมาทะเลาะกับแฟนเรา
อ่า
ฮะ
นะซึ่งตัวเราเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเหตุผลอยู่แล้วนะไม่เข้าข้างใคร
ครับ อืม
ก็อยากให้เรื่องจบเร็วก็เลย
อืม
อ่า
แบบโอเคขอโทษแทนวิภาวีก็ได้
แต่เนี้ย
คนของเรา
อืม
อ่า
แล้วนิชาก็เลยแบบ นี่คุณไม่อยู่ข้างฉันเหรออ้าวไปกันใหญ่งงไปกันใหญ่ก็พยายามบอกเข้าใจว่าทุกวันนี้นายแม่มีเรื่องมากพออยู่แล้ว
เออ อ่า
ไม่อยากต้องมาเครียดเรื่องแบบต้องทะเลาะกันในบ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ทำให้นิชาน้อยใจเหมือนกันเนาะ
น้อยใจครับ
คืออะไรอะไรอะไรก็แบบให้นิชาไปขอโทษอะไรอะไรก็แบบ
คือผมว่านิชาเป็นคนที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงใน
อ่า ส่วนมาก
ใน อ่าในส่วนมากที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
อ่า ครับ
ค่ะ
จะมีความน้อยใจในสามีที่ตัวเองแบบที่ตัวเองรัก
ค่ะ
อืม
ทำไมไม่ได้เวลาเหมือนกับ เหมือนกับคนที่รักกันนะทำไมต้องดูแลครอบครัวมากกว่า
ครับ
อ่า
อะไร
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดระหว่างในแม่กับนิชาคุณก็จะเลือกในแม่แต่จริงๆแล้ว
อย่างเงี้ยฮะ ครับ
ตลอด
คุณก็รักนิชานะ
แต่ถามว่ารักนิชาน้อยไหมก็ไม่เคยที่จะรักนิชาน้อยกว่าใคร
เอ
พอพอบอกนี้แล้วแบบ
อนะฮะ
จริงๆครับ
อันนี้หนึ่งก่อนที่จะส่งไปช่วงหน้านะฮะ
ค่ะ
ซีนดราม่าที่ทิ้งกันไว้ตั้งแต่โฆษณาตั้งแต่ตัวอย่าง
อ่า
ค่ะ
โอ้กันครับ
ครับ
จันทร์อังคารนี่ถึงนี้นี่เออวันนี้เนี่ยแหละคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้นี่
ครับ
ยังไงดีฮะอยากให้คุณผู้ชม
ผมว่าไม่ใช่แค่ซีนของของปรกนะครับกับกับนายแม่เท่านั้นผมว่าซีนอื่นๆนะครับที่ที่พูดถึงเรื่องราวของลูกๆทุกคนเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
อืม
มีความเข้มข้นแล้วก็มีความดราม่าไม่แพ้กัน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นซีนของปานวาดนะครับที่ที่ทุกคนก็ตามหาอยู่ว่าเฮ้ยน้องอยู่ที่ไหน
ครับ
น้องไปอยู่ที่ไหนแล้วก็คุณพ่อ
วสุเทพกับเออ
เกื้อแล้วก็วสุเทพเนี่
อืม
ค่ะ
ยก็ไปช่วยกันตามหา
นี่ก็ลุ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะใช่ไหมคะ
เออ
มัน
แต่คนดูก็ลุ้นกันมา
ได้ดู teaser ไหมครับ
ดูค่ะ
มันสะเทือนใจมากนะครับ
เออ
ผมเองยังได้แค่ได้ยินคำว่า สองคนเลยเลยพี่
เออ
แล้วมันคือพ่อเราอะ
อืม
ที่มันคือพ่อเราที่แบบ มาตามหาลูกแล้วลูกตัวเองคือแบบด้วยน้ำเสียงนั้นนะคือผมคิดว่าเขาเขาคงหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตแล้วแหละ
เออ ครับ
ค่ะ
เขาคงเจออะไรมาเยอะแล้วแหละ
อืม
ก็อยากให้ดูว่ามันจะมีความรู้สึกของคุณพ่อที่มันจะเสียใจแค่ไหนแล้วก็ แล้วก็มันจะเป็นยังไงในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือการบอกเลยว่าซีนนี้ dark มาก
dark มาก
อืม
นะคะก็มีซีนขยี้อารมณ์ขยี้หัวใจนะคะ
dark มากนะครับ ใช่แล้วก็ไม่แพ้กันคือซีนของเอ่อปกรณ์กับพี่ดิน
ค่ะ
นะครับที่เข้มข้นเรื่องมันจะมีปมที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ในแม่ต้องแบบว่าขึ้นปี๊ดขึ้นมาจะเป็นยังไงต้อง
ครับ เออ
อืม
ติดตามกัน
ค่ะและแน่นอนนะคะซีนที่พีคมากนะคะของ
ครับ
ครับ
ปรก
ของตัวกันเอง
ใช่นะคะซึ่งต้องติดตามวันจันทร์อังคารนี้และแน่นอน
ใช่ครับผม
GunNapatOnTV มากับเราแล้วนะคะจะนำเพลงนี้มาฝากนั่นก็คือเพลงคนไม่สำคัญค่ะติดตามนะคะในวันบันเทิงช่วงหน้าค่ะ
และตอนนี้นะครับน้อง GunNapatOnTV อินใจเอื้อพร้อมแล้วครับพี่อาร์ตครับ
ใช่ค่ะจะมาถ่ายทอดความรู้สึกของปรกทั้งหมดลึกๆในหัวใจที่มีต่อนายแม่นะคะในเพลงประกอบละครคนไม่สำคัญค่ะ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป เธอเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป เธอเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
ขอบคุณครับ
โอ
อื
ครับ
้
มคนไม่สำคัญนะคะแต่ถ่ายทอดความรู้สึกของปรกโดย
ใช่ครับผม
GunNapatOnTV นะคะต้องบอกเลยว่าเพลงนี้นะคุ้นกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ
อ่า
ครับ
อาร์ตเนี่ยเคยไปดูในเวอร์ชันที่เป็นแบบบัลลังก์เมฆ The Musical นะคะ
อ่
ครับผม
แล้วก็เป็นแบบพี่หนุ่มอรรถพรร้องไว้แล้วก็แบบได้ใจในทุกๆ
า
ครั้งที่แสดงจริงๆนะคะแล้วก็เพลงนี้บางคนก็อาจจะแบบออฟเคยได้ยินในเวอร์ชันที่เป็น
ครับผม
พลพลพี่พลพลนะฮะ
พี่พลพลแต่จริงๆแล้วเพลงนี้แต่งมาเพื่อละครเวที The Musical นะคะก็คือบัลลังก์เมฆ
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็มาร้องโดยพี่พลพลแต่ครั้งนี้เป็น GunNapatOnTV GunNapatOnTV ตีความยังไงคะความ
ครับ
ครับ
รู้สึก
ตีความยังไงตีความตามตามตัวละครปรกในเรื่องเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ในความรู้สึกที่เรา ได้รับความรักจากแม่น้อยกว่าลูกคนอื่นนะครับแล้วก็จะเป็นความรู้สึกที่
อืม
มันต้องมันมันยากในการที่เราต้องร้องในเวอร์ชันที่เป็นอะคูสติก
อ่า
นะครับแล้วก็ให้มันเข้ากับ ปรกในเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ่า
มากขึ้นนะครับผมก็ ก็จะมีความผสมผสานในเรื่องของของดนตรีที่มันมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยยังเป็นความรู้สึกน้อยใจแล้วก็คนไม่สำคัญเหมือนเดิมนะ
ครับ
อือ
ครับผม
โอ้โหนี่ก็เป็นคนไม่สำคัญเวอร์ชั่นปรก
หือ
สองพันสิบห้า
ใช่ครับผม
ใช่ที่จะบอกว่าต้องเพิ่มความทันสมัยในเรื่องของดนตรี
นะฮะ
ใช่ครับ
อะไรเข้าไปนะคะแต่เรื่อง
ครับ
ใช่ครับ
ของแก่นของความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับ
นะคะเวลาเวลาร้องเพลงนี้ไปเนี่ยนึกถึงฉากใน
โอ้โห
มี
ละคร
นึกถึงหน้านายแม่ตลอดครับนึกถึงหน้านายแม่นึกถึงความรู้สึกที่
อันไหนเป็นพิเศษไหมฮะ อ่า
ในแม่กอด ลูกชายคนอื่นกอดประกรณ์กอดพี่ปานเทพแต่ไม่เคยกอดเราเลยแล้วก็จะได้แค่หางตาเวลาที่เราออกไปทำงานต่างๆหรือว่ากินข้าวหรือว่าสิ่งที่เขาไม่เคยสนใจเรา
ครับ อ่า อืม ครับ อ่า
มันจะมีความน้อยใจอยู่ในเพลงเพลงนี้แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะมีความน้อยใจที่ที่มีความหวังขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะครับในในความรู้สึกที่เราอาจจะไม่แบบไม่ dark ดราม่ามากแต่ว่าจะมีความหวังที่โอเคเราก็ยังทำความความความดีต่อไปแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากให้แม่มีความสุขที่สุดต่อไป
อืม ครับ
คือแม้ว่าคนจะขึ้นแฮชแท็กว่าเพราะเป็นปรกจึงเจ็บปวดแต่เราจะเห็นความร่าเริง
อืม ฮะ อ่
ใช่ครับ
และความที่แบบเหมือนเข้าอกเข้าใจและพยายามจะเป็นคนคลี่คลายสถานการณ์
า
ใช่ครับ
ตลอดเวลาเลยของปรก
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปรกเนี่ยถึงจะไม่ได้รับความรักจากในแม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าปรกไม่เคยขาดความรักเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ปรกเนี่ยคือติดต่อคุณพ่อตลอด
ครับ
ติดต่อพ่อเกื้อตลอดแล้วก็พ่อเกื้อเนี่ยจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำต่างๆในการดำรงชีวิตต่างๆกับปรกมาตลอด
อืม
นะคะ
นี่นะฮะ
นะครับผม
พูดถึงพ่อเกื้อนะคะจำได้เลยฉากที่น้องตัวเล็กๆที่เล่นเป็นปรกตอน
ครับ
ครับ
โอ้โห
ที่พี่มอสเนาะตอนที่
อ่า
ฮะ
เป็นพ่อเกื้อกับปรกจะพลากจากกันเราได้เห็นซีนแบบดราม่าของรุ่นใหญ่ๆนะคะซึ่งเมื่อกี้กันได้พูดไว้แล้วว่าว่าจะได้เห็นก็คืออีกซีนดราม่าก็คือวาสุเทพกับเกื้อใช่ไหมคะที่ไปเจอ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ลูกสาวนะคะก็จะเป็นซีนอารมณ์ของรุ่นใหญ่อีกนั่นก็คือพี่หนุ่มสอนรามกับพี่พี่มอสใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ใช่ครับ เก่ามากครับสองคนนี้ครับเป็นเป็นนักแสดงที่ผมชื่นชอบแล้วก็เป็นไอดอลมากๆในการที่เคยติดตามผลงานแล้วก็พอมาร่วมงานเนี่ยได้เห็นฉากนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า
ฮะ ครับ
เขามีความเป็นพ่อคนจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าแบบ
อืม
เราเราจะเล่นกับพี่เขานอกกองยังไงก็ตามพี่จะแบบคนขี้แกล้งยังไงก็ตามแต่ว่าพอเข้าซีนปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคุณพ่อวาสุเทพเป็นพ่อเกื้อทันทีแล้วก็แบบความเป็น
อืม
professional ของเขาคือ
ฮะ
เรียกน้ำตาได้เลยฉากไหนที่เขารู้สึกว่าเขาเสียใจกับลูกเขาเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะแบบน้ำตามาได้เลย
น้ำตามาเลยทันที
ใช่ครับผม
นะฮะก็รอติดตามได้นะครับในบัลลังก์เมฆคืนนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้สองทุ่มยี่สิบให้การฝากถึงเพลงแล้วก็ละครหน่อยครับ
สุดยอดมากๆ ครับ ครับก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับผมคนไม่สำคัญครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องบัลลังก์เมฆครับแล้วก็ฝากติดตามละครบัลลังก์เมฆนะครับทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มยี่สิบทางช่องวันก็รับรองว่าเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ GunNapatOnTV ใจเอื้อขอบคุณนะค
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ะ
รับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะฮะหมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะครับพบกันใหม่เที่ยงสี่สิบห้าวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอ ไป เธอเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็